สวัสดีค่ะ จิดาภา เซเลสตรานะคะ B2B Top Sales Podcast ค่ะ เคยได้ยิน you are what you eat ใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันกับ mindset you are what you think นะคะ คือไม่ว่าเราจะมีทัศนคติอย่างไรก็ตามเนี่ย พฤติกรรมที่เราจะแสดงออกมาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเรามี mindset แบบไหน ถ้าเรามี mindset ที่ถูกต้อง พฤติกรรมที่เราแสดงออกมา มันก็จะสื่อถึงความคิดทัศนคติของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตั้งใจเลยในการทำเพจนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือการแชร์ทัศนคติดีๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องของเทคนิคต่างๆกัน เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเรียนรู้เทคนิคอะไรมาก็ตาม แต่ว่าถ้าทัศนคติมันผิดแล้วเนี่ย รูปแบบพฤติกรรมที่ทำออกมามันก็จะผิดไปด้วยนะคะ วันนี้อยากจะแชร์ทัศนคติขั้นสูงที่ top sales ทุกคนที่มีความสุขและขายดีมีกัน ทัศนคติแรกเลยก็คือเรื่องของการขายนะคะ คือจริงๆแล้วถ้าถามว่าการขายคืออะไร ถ้าบางคนตอบว่ามันคือการที่เราไปเสนอสินค้าหรือบริการ แล้วลูกค้าสนใจแล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนซื้อขายกัน ถ้าตอบแค่นั้นก็ไม่ได้ผิดนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการขายจริงๆเนี่ยเรา represent ตัวเองคือการที่เราทำตัวเป็นผู้นำ ถ้าเรามองไปในทั่วทุกมุมโลกเนี่ย leadership ทุกคนที่เราเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างบารักโอบามาหรือคานธีหรือมาร์ตินลูเทอร์คิงหรือสตีฟจ็อบส์เองเนี่ย ทุกคนเป็นนักขายหมดนะคะ เขาขายความหวัง ขายไอเดีย ขายความเชื่อ แล้วก็ขายความศรัทธา ทุกๆคนเนี่ยเป็นนักขายหมด เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว mindset แรกที่เราอยากจะต้องภูมิใจในตัวเองเลยก็คือการที่เราเป็นเซลล์เนี่ยคือเรากำลังที่จะพัฒนา บุคลิกภาพหรือความสามารถในการเป็นผู้นำ ในการเป็นผู้นำนี่หมายถึงอะไร หมายถึงการที่เราสามารถที่จะช่วยคนคนหนึ่งให้เขามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาหรือว่าแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างให้เขาได้ โดยที่บางครั้งเนี่ยเขาเองก็ไม่รู้ว่าเขากำลังมีปัญหาตรงนั้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น mindset แรกคือเซลล์คือผู้นำ ข้อที่2คือการขายจริงๆแล้วมันคือการให้การช่วยแล้วก็การรับใช้ ถ้าเราคิดเสมอว่าการที่เราออกไปขายของเนี่ยมันคือการที่เรากำลังไปให้อะไรบางอย่างกับผู้คน ไปช่วยอะไรบางอย่างกับผู้คน ไปรับใช้อะไรบางอย่างกับผู้คน ไปช่วยเขาแก้ปัญหา ไปช่วยเขาคิดในการหาทางออก ไปช่วยทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น มีงานที่สะดวกขึ้น หรือทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น นี่คือหน้าที่ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราออกไปขายของมันคือการออกไปช่วยเหลือคนนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าถาม top sales ต่างๆที่เขาดู happy เวลาไปหาลูกค้าเนี่ย เพราะเขาคิดว่าเขากำลังจะมีโอกาสได้ไปช่วยลูกค้าช่วยคนอีกแล้ว เพราะฉะนั้น mindset ที่2ที่อยากจะฝากไว้ก็คือ sales is giving serving แล้วก็ helping นั่นเองนะคะ Mindset ที่ 3 ค่ะ การทำ prospecting ก็คือการทำหาลูกค้าเป้าหมาย cold call เอยหรือว่าออกไปพบลูกค้าใหม่ๆเอยคือในภาษาเซลล์เขาเรียกว่า prospecting นะคะ จริงๆแล้วการทำ prospect เนี่ยเป็นหน้าที่หลัก ของเรา เป็นหน้าที่ที่จะมี impact ต่อยอดของเรา เพราะถ้าเราไม่ออกไปหาลูกค้าใหม่ๆ หรือออกไปเจอผู้คนที่จะสามารถที่เราจะช่วยเขาได้เนี่ย เราก็จะไม่มียอดเข้ามาถูกไหมคะ แต่จริงๆแล้วงาน prospecting เป็นงานที่ค่อนข้างยาก เพราะว่าเป็นการที่เราจะต้องโทรคุยโทรนัดหมายกับบุคคล ซึ่งไม่รู้จักเรา แล้วก็เป็นลูกค้าใหม่ยังไม่เคยมีโอกาสใช้เรา แต่อยากให้มี mindset แบบนี้ค่ะ การทำ prospecting เนี่ยจริงๆแล้วมันคือหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างหนึ่งของเราเลย เพราะว่าถ้าเราเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำมันกำลังมีประโยชน์ต่อผู้คน แล้วเรากำลังรู้ว่ามีหลายๆคนกำลังรอให้เราติดต่อไปเพื่อช่วยเหลือเขา อย่างเช่นในของดวงเองเนี่ย ในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยมีการผลิตในระดับที่สูงขึ้นมากๆ แล้วเขาก็ต้องการเครื่องมือหรืออุปกรณ์หรืออะไรบางอย่างเนี่ยที่เข้ามาช่วยเขาเพื่อทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะผลิตสินค้าและผลิตภัณฑ์นั้นออกมาได้ให้ทันต่อความต้องการในปัจจุบันตอนนี้ในลักษณะที่เป็นวิกฤตตอนนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ prospecting เนี่ยมันคือหน้าที่ความรับผิดชอบของเราในการออกไปช่วยเหลือผู้คน ถ้าคิดได้แบบนี้เนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่าเรามีความกลัวหรือมีความเบื่อหน่ายในการที่จะต้องทำ prospect เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเรา มันเหมือนเป็นสิ่งที่เราต้องระลึกไว้เสมอเลยว่าถ้าเราหยุดในการทำ prospect เมื่อไหร่มีหลายๆคนที่กำลังรอให้เราเข้าไปช่วยเหลือเขาแล้วให้เราติดต่อเข้าไปเนี่ยเขาจะต้องรอไปอีกนานแค่ไหนกว่าที่จะมีใครสักคนมาช่วยเขาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น ทัศนคติขั้นสูงของการทำ prospect คือเรารู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องออกไปพบเจอลูกค้าใหม่ๆ หรือไปถามหาโปรเจกต์ใหม่ๆกับลูกค้าทั่วๆไปที่เราจะสามารถช่วยเหลือเขาได้อยู่ อันสุดท้ายค่ะ การทำ close sales คือการปิดการขาย ชื่อของมันคือการปิด จริงๆแล้วทัศนคติมันคือสิ่งที่เราพูดออกมาถูกไหมคะ ถ้าเราบอกว่าปิดการขายเนี่ย ในความรับรู้ของเราคือเหมือนมันเป็นการจบสิ้นกระบวนการอะไรบางอย่างใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทัศนคติที่ถูกต้องของการปิดการขายเนี่ยมันคือการเปิดความสัมพันธ์ ที่ลูกค้าไว้วางใจเรา มอบความไว้วางใจเราในการที่เลือกเราและว่าจะให้เราเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเขา มันคือการเปิดความสัมพันธ์ในระยะยาวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น top sales ที่เป็น top sales ได้ในระยะยาวเนี่ยเขามองว่าการปิดการขายมันคือการที่ลูกค้ามอบความไว้วางใจให้เขาในการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขา ในการที่จะมี ติดต่อกันประสานงานกันในอนาคต มันไม่ใช่การปิดในการปิดขายยอดอันนั้น แต่มันคือเหมือนเป็นการแต่งงานกันเลยอะค่ะ เป็นการแบบมอบ commitment เลยว่าต่อจากนี้นะฉันจะดูแลคุณเป็นอย่างดี แล้วก็จะหาโอกาสทำให้คุณมีความพึงพอใจมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลย เพราะฉะนั้นการปิดการขายมันคือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ในระยะยาวกับลูกค้านะคะ เพราะว่าเซลล์ที่เป็น top sales เนี่ยเขาเข้าใจเคล็ดลับอันนี้ดี แล้วเขาก็ไม่มีทางทำให้ลูกค้าเนี่ยผิดหวังกับเขาหลังจากที่มอบความไว้วางใจให้เขาแล้ว เพราะฉะนั้นอยากจะให้จำไว้นิดนึงค่ะ การที่ลูกค้าปิดการขายกับเราในครั้งแรกแล้วเนี่ยมันคือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จะมีขึ้นในระยะยาวนั่นเองนะคะ จะเห็นว่าเมื่อเรามี mindset เหล่านี้แล้วเนี่ยเราจะแปลกใจกับผลลัพธ์ที่มันจะตามมานะคะ คือเราจะมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเรากำลังทำสิ่งดีๆ เพราะเรามี mindset เหล่านี้อยู่ถูกไหมคะ แล้วมันก็จะส่งผลต่อสิ่งที่เรากระทำออกไป ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจ เราคือผู้ที่จะมาช่วยเหลือเขา เพราะฉะนั้นเมื่อลูกค้าเกิดความมั่นใจกับใครสักคนหนึ่ง คนคนนั้นแหละค่ะ เขาจะเลือกให้มารับผิดชอบดูแลแก้ปัญหาให้เขา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะสามารถมีลูกค้าที่เราคู่ควร เราจะสามารถมีรายได้ที่เราคู่ควร แล้วก็เราจะสามารถมีสิ่งต่างๆที่เราคู่ควรได้ เพราะว่าเราได้เลือกที่จะมี mindset ที่จะพาเราไปถึงจุดหมายที่เราตั้งใจไว้แล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคะ mindset เรื่องการขาย คือความเป็นผู้นำ mindset เรื่องของการขายคือการออกไปช่วยออกไปให้ออกไปบริการรับใช้ลูกค้า แล้วก็ mindset เรื่องของการทำ prospect ใหม่ๆ คือหน้าที่ความรับผิดชอบของเราทุกคนที่จะต้องออกไปช่วยเหลือผู้คนกันนะคะ และ mindset เรื่องของการปิดการขายที่จริงๆแล้วมันคือการเปิดความสัมพันธ์ในระยะยาวที่เราจะต้องส่งมอบสิ่งดีๆและความพึงพอใจให้ลูกค้าอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ก็ฝากให้ไปลองคิดดูแล้วก็อาจจะลองไตร่ตรองดูว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ยมัน make sense ไหม แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ แล้วก็ลองคิดแบบนี้ทุกๆครั้งที่จะต้องออกไปพบลูกค้าดูนะคะ แล้วรับรองเลยค่ะว่าไม่นานนักสิ่งที่มหัศจรรย์จะเกิดขึ้นในลักษณะที่เราไม่คาดคิดเลยด้วยซ้ำไปนะคะ ยังไงฝากติดตามได้ใน EP ต่อไป เดี๋ยวจะมีเทคนิคอะไรเรื่อยๆมาแชร์กันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดไลค์ในแฟนเพจได้นะคะ จะพยายามส่งมอบสิ่งดีๆให้ต่อเนื่องเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ติดตามเทคนิคดีๆต่อๆไปได้ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ